ลองวิ่งครั้งแรกกับ Brooks Glycerin Max สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องเราอยู่นะ วันนี้เรามีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่นะ ใหม่ไหมออกมาเดือนหลายเดือนแล้วครับ เกือบ 2 เดือนแล้วครับ กับตัวนี้เนาะ Brooks Glycerin Max เป็นรองเท้าวิ่งสาย Max Cushion บางคนอาจจะออกก็เป็น Ultra Max Cushion นะ เพราะว่ามันหนามากๆนะครับ ที่หลายคนเนี่ยอยากลองรองเท้าคู่นี้มากๆนะ แต่ว่าเราเนี่ยหาซื้อรองเท้าคู่นี้ได้ยากมากเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าผมมี feeling ไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง หลังจากไปลองวิ่งครั้งแรกมาแล้วติดตามชมได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มต้นชมคลิปนี้ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกด subscribe ช่องเราด้วยวิ่งไงอ้วน ทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube และช่องทาง TikTok ใช้ชื่อเขาด้วยกันวิ่งไงอ้วน ฝากทุกคนให้กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็มาอยู่ในมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Brooks Glycerin Max เนาะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องดีไซน์ของเท้าคู่นี้กันครับ ผมว่าหลายๆคนเห็นอย่างแรกเลย รู้สึกเลยครับว่ามันหนามาก มันสูงมากเห็นปะมีชั้น upper โอ้โหแบบให้มาแบบจัดเต็มมากแล้วเชือกก็ยาวมากด้วยเช่นกันเนาะตัวนี้เป็นสีออกเทาเขาเรียกว่าเทาฟ้า หรือจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินก็ไม่ใช่เนาะเป็นสีแบบสีฟ้านะครับ ตัดด้วยโลโก้ Brooks สีส้มแบบนี้นะครับ ตัดด้านข้างแบบนี้เลย แล้วก็มีการตรงโลโก้ Brooks เนี่ยเป็นตัวยางเป็น rubber เนาะแล้วเขียนว่าอะไร since 1914 นะปีที่รองเท้า Brooks เนี่ยเกิดขึ้นมานะครับ ปี 1914 ปีนี้แหละ 2025 แล้วนะ มีโลโก้นะครับ Brooks เป็นคำเขียนนะ อยู่ตรงบริเวณของส้นนะครับ ตรงนี้จะบอกถึงตัวโฟมเนาะ DNA June นะครับ Upper ลักษณะแบบนี้เลย Insole นะครับ ก็มีโลโก้ Brooks สีส้มอยู่ ตัดกับสีฟ้านะ ข้างในก็จะมีโลโก้ Brooks เล็กๆ อยู่ตรงนี่ครับ อยู่ตรงบริเวณของอุ้งเท้าเนาะ ตรงบริเวณของ midsole ตรงนี้มีเขียนนิดนึงว่าเป็น Glycerin ใช่ไหม ใช่ ตรงนี้เขียนว่าเป็น Glycerin Max อยู่ตรงนี้หน่อยนึง มีตัว support ตรงบริเวณของเอ็นร้อยไหวขึ้นมาให้นิดนึงหูแต่หนาว่ะ หนาผมบอกเลยนะว่าหนา ถ้าไม่สังเกตดีๆครับ ก็จะเข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นชั้น upper นะตรงนี้จะเป็นแบบสักๆหน่อย ตรงลาย midsole เนี่ยก็เขาจะทำเป็นลักษณะลายเนาะ ไม่ได้แบบเป็นเรียบหรือเป็นแบบ ชนิดโฟมที่เห็นนะ บริเวณส้นเท้าบ้างนะครับดีไซน์ส้นเท้าเป็นยังไงบ้าง ไว้ตรง forefoot เนาะตรงบริเวณของ upper นะแล้วก็มีของบริเวณของส้นนิดหน่อย โดยรวมเป็นไงครับทุกคนเฮ้ยแต่หนาว่ะ หนาจริง ผมว่าหลายคนอยากได้สีขาว หลายคนอยากได้สีดำพื้นขาวแต่ว่า จำนวนสต็อกที่เข้ามาในช่วงแรกนะครับที่ทาง Brooks Thailand เนี่ยนำเข้ามาในค่อนข้างที่จะน้อย แล้วอย่างไซส์พวกเราครับ อย่างผมใส่ไซส์ 11.5 US 12 US อย่างเงี้ยก็หาค่อนข้างที่จะยาก นิดนึงนะ ก็อาจจะสีสวยๆเนี่ยอาจจะ ไม่ได้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ ต่อมาเรามาคุยกันถึงเรื่อง upper กันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกครับ หนามาก upper เป็น Engineer Mesh นะครับ นี่ ให้ทุกคนดู เป็นผ้า สังเคราะห์ขึ้นมานะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกครับ ค่อนข้างจะหลายชั้นหน่อย หลายชั้นเลยหลายชั้นมากครับ ผ้าค่อนข้างจะ หนาแล้วก็ให้การ support ที่ค่อนข้างจะดีมากๆ แบบ จัดเต็มตามชื่อ Max ครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็จะ max สุดๆเลยเนาะหนาสุดๆเนาะก็จะมีแต่ว่าลิ้นรองเท้าไม่ได้สูงมากนะครับ คืออยู่แค่นี้คือดึงมาสุดก็ประมาณแค่เนี้ยแต่ว่ามีให้ชั้นบุมาเยอะ เนี่ยตรงช่วงเนี้ย ก็จะเป็นชั้นบุหมดเลย ตรงนี้ก็จะมีชั้นบุ แต่ว่าจะบางกว่าช่วงนี้ ตรงนี้ก็จะ support บริเวณหลังเท้าเนาะ ตรงบริเวณของข้อเท้า จัดเต็มอย่างที่ผมบอกครับ เขาจะใส่บุตรงนี้มาให้หมดเลยเนี่ยช่วงเนี้ย บุมาให้หมดเลยตรงนี้แข็งนะครับ ตรงนี้แข็งแต่ตรงนี้ก็จะนุ่มๆหน่อยแต่ว่า support มาให้ เยอะมาก มันจะมีปัญหาในเรื่องของการระบายอากาศหรือเรื่องของการเปียกเนี่ยแหละ ถ้าเจอนักวิ่งเมืองไทยอย่างเงี้ยครับเปียกๆฝนตก หรือไม่ก็เหงื่อที่มันออกเยอะๆครับ upper แบบนี้ค่อนข้างที่จะชุ่มน้ำแบบชุ่มน้ำมากๆเลยเนาะ ส่วนตัวเชือกนะครับ เชือกเป็นเชือกกลมนะครับ มัดแน่น แต่ว่าเราเป็นนักวิ่งมา2ทบกันอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มา2ทบอยู่สบาย ลิ้นรองเท้า นุ่มถอดได้ ถอดได้ไหมถอดไม่ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าไม่กระด้าง ไม่กระด้างมาดันข้อเท้าไหม ดันบริเวณอุ้งเท้าไหมมีอยู่หน่อยหนึ่ง เนี่ยตรงช่วงเนี้ย คุณลองสังเกตดูเห็นปะ เนี่ยครับโค้งตรงเนี้ยครับจะมีขึ้นมารับ บริเวณของอุ้งเท้านิดนึงเพราะนั้นเนี่ยใครที่ เท้าแบน ผมว่าลองดีกว่า ผมกลัวมันดัน คือถ้าคนแบนแบบแบนติดอย่างเงี้ยครับ ผมว่าตรงอุ้งตรงเนี้ยแอบมียกขึ้นมานิดนึง อาจจะใส่ไม่สบายในช่วงของบริเวณอุ้งเท้ามากสักเท่าไหร่นะครับ ต่อมามาดูบริเวณของ midsole กันบ้างครับ ส่องรูเข้าไปข้างในจะเห็นว่ามันมีตัวคล้ายๆกับเป็นอีกวัสดุหนึ่งที่มันคนละอย่างกับตัวของ midsole เนาะ DA June Base EVA นะครับ ขึ้นรูปเนาะ อ่ะให้ดูก่อน ให้ทุกคนสัมผัสก่อนเดี๋ยวก่อนนะ ผมใส่กระดาษไว้อยู่แป๊บนึงเอากระดาษออกก่อน ใส่กระดาษไว้อยู่เนาะ อ่ะ ให้ทุกคนดู ความ อ่ะผมบีบนะเนี่ย ผมบีบอยู่นะ feeling โฟมตัวนี้เหรอ firm บีบยังกดไม่ลง อ่ะ ให้ทุกคนดูอีกทีนึง เนี่ย กดไม่ลงครับ เนี่ย ให้ทุกคนดูพร้อมกันนะ เห็นปะ โฟมออกแนว firm firm หน่อยนะ เดี๋ยวเราเทียบหลาย ๆ รุ่นให้ดูเลย ว่าความรู้สึกผมกับการไปลองวิ่งมาเนี่ย จากโฟมตัวเนี้ย feeling มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูสเปคของเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ ส้นเท้าสูง 47 มิล เท่าที่นึกตอนนี้Superblast 45.5 อันนี้น่าจะสูงสุดละ ที่เราลองรองเท้าสาย Max Cushioning มา ส้นเท้าสูง 47 มิลนะครับ แล้วก็ตรงหน้าเท้าในสูง 41 มิล drop 6 drop ไม่มาก วิ่งวิ่งสบาย วิ่งง่ายไม่เทหน้ามาก 47 ถ้าผมจำไม่ผิด Superblast 45.5 หรือ 46 เนี่ยประมาณนี้ คู่นี้สูงกว่า Superblast เพราะว่าที่เราลองรองเท้าสายแบบ Max Cushioning รองเท้าสายนี้มาที่ไร้แผ่นด้วยนะ คู่นี้น่าจะสูงสุด น่าจะสูงสุดละนะครับ 47 ค่อนข้างที่จะสูงมาก ๆ เลย น้ำหนักรองเท้าคู่นี้เดี๋ยวเราชั่งพร้อมกันนะครับ น้ำหนักตัวเขาคือ 332 ผมขออีกทีหนึ่ง 333 332 ประมาณ 330ประมาณนี้ 330 330 กรัมนะครับ ในไซส์ 11 US แล้วก็ 29 เซน เทียบกับแหม พอรู้น้ำหนักปุ๊บผมเทียบเลย Superblast Superblast ไซส์เดียวกัน 11 US นะครับ 29 เซน Superblast หนัก 250 คู่นี้หนัก 330 วิธีการเลือกไซส์รองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างของผมเองเนี่ยก็คือใส่รองเท้าไซส์ 11 11.5 12 US ได้หมดเลยเนาะ 12 เนี่ยก็อาจจะหลวมๆหน่อยนะครับ แต่โดยหลักๆแล้วใส่ 11.5 US รองเท้าคู่นี้ผมแนะนำบวก 0.5 ไซส์ครับ เพราะว่าตัว upper ค่อนข้างที่จะ หนาหน่อยนะ แต่ถ้าอาจใครชอบแนว พอดีกับรูปเท้าแบบตรงๆเลย ผมก็ใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ แต่ว่าอย่างผมอ่ะผมรู้สึกว่าใส่ ตรง ค่อนข้างที่จะ กระชับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นไปนิดนึงกับตัว upper ที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ค่อนข้างที่จะหนาค่อนข้างที่จะโอบรัดตัวเท้า มันเลยทำให้อาจจะเกิดอาการ แน่นไปหน่อย นะกับการในการวิ่งอาจจะคุณอาจจะวิ่ง long run อะไรเงี้ยครับอาจจะแน่นไปหน่อยเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าบวก 0.5 น่าจะ work กว่า แต่ว่าถ้าใส่ตรงไซส์ได้ก็ใส่ตรงไซส์นะอาจจะไปลองกันดูนะครับ วันนี้ผมไปลองวิ่งมากับรองเท้าคู่นี้ Brooks Glycerin Max ผมมีความรู้สึกไงกับรองเท้าคู่นี้บ้าง อย่างนี้ครับ วิธีการเลือกซื้อรองเท้าของผมในการที่เอามาใช้ในการออกกำลังกายเนาะด้วยการวิ่งนะครับ ผมก็จะเลือกรองเท้าที่มันเหมาะกับผมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยเราจะค่อนข้างที่จะเลือกซื้อรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะ support รูปเท้าเราดีหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ อยากได้รองเท้าที่ซิ่งจัดมากนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บกับเราได้ เพราะว่ารองเท้าสายซิ่งเนี่ยมันก็มีการเรื่องของการ support ที่ค่อนข้างน้อย เพราะว่าเน้นในเรื่องของความเร็วในเรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ วันนี้ไปลองวิ่งมา feeling แรกเลยรองเท้าคู่นี้คือ firm จะใช้คำว่าแข็งไหมไม่แข็งครับ มันมีแข็งกว่า firm คล้ายๆกับSuperblast ผมไป refer Superblast แล้วนะ firm คล้ายๆ Superblast เลยครับ แต่ว่าคู่นี้มีความนุ่มและยุบตัวกว่า Superblast Superblast firm ไหล Superblast firm แล้วก็ส่งแรงดีกว่านะครับไม่อาจจะไม่ต้องรอจังหวะตัวที่มันยุบมากจนเกินไป คู่นี้มีจังหวะตัวยุบครับ แต่ยังคง firm อยู่ ถ้าให้ผมเทียบคู่นี้ firm พอๆกับ Superblast พอๆกันเลย feeling การวิ่งคล้ายๆกัน แต่มันเป็น Superblast ที่มีน้ำหนักตัว 330 ครับ Superblast หนัก 250 260 ในไซส์ผมนะ ใครอยากดูรีวิว Superblast ทั้ง 2 และ 1 นะครับ ไปดูได้ในช่องนะครับ Brooks Glycerin Max เป็นรองเท้าสาย จะเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าเป็นรองเท้า long run ไหมผมว่าใส่ long run สนุก เอ้ยใส่ long run สนุกใส่วิ่ง5โล10โลทำได้ไหมได้อยู่แล้วนะครับใส่วิ่ง long run สนุกเหตุผลเพราะว่า เรื่องของอาการยุบตัวของเท้าคู่นี้ครับเขายุบตัวไม่มาก ผมถึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะ firm และแน่นนะครับเขายุบตัวจังหวะยุบอ่ะคือไม่ต้องรอจังหวะยุบและยกและส่งแรงนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดี และตอบสนองได้เร็วมาก โดยที่อาจจะไม่ต้องรอจังหวะตัวยุบมากจนเกินไป ตรงนี้ครับ มันจึงทำให้เราอาจจะเค้นประสิทธิภาพในการวิ่ง ในการซ้อม long run ซ้อมระยะทางไกลๆกับรองเท้าคู่นี้ผมว่าน่าจะทำได้ค่อนข้างดี แต่มันก็มีปัญหาอยู่เรื่องเดียวนี่แหละครับ คือเรื่องของน้ำหนักตัว 330 กรัม คุณอาจจะไม่สามารถรองเท้าคู่นี้ไปวิ่ง Race Day มาราธอน แต่ผมก็เห็นคนหนึ่งเขาใส่กันอยู่นะ เพราะว่าน้ำหนักตัว 330 เนี่ย ผมว่าถ้าขาไม่แข็งแรงจริงๆนะครับ กล้ามเนื้อเราไม่แข็งแรงจริงๆ ผมว่าน่าจะมีปัญหาในช่วงของกิโลเมตรหลังๆแหละ แต่ถ้าซ้อมมาดีผมว่ายังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วสำหรับมาราธอนของรองเท้าคู่นี้เนาะ คุณคิดดูนะ 330 กรัมที่คุณจะต้องแบกภาระที่จะวิ่งไป แต่ตัดภาพมาที่เรื่องของการซ้อมครับ มันเลยเหมาะกับการใส่ซ้อม ผมว่าใส่ซ้อมโอเคมากเลย วิ่ง long run โอเคมาก เพราะว่าไอ้จังหวะเรื่องของการยุบและเรื่องของ transition ในการลงเท้าและส่งเท้า และการส่งแรงในแต่ละก้าวครับ ผมว่า Brooks Glycerin Max ค่อนข้างที่จะทำได้ดี แต่มันก็ยังมีอีก 2 ประเด็นที่ผมแบบจากได้เป็นลองวิ่งรองเท้าคู่นี้แล้ว แล้วผมรู้สึกว่ามันรู้สึกขัดใจไปนิดนึงครับ แต่ว่าโอเค ก็เข้าใจได้นะเข้าใจได้นะเรื่องแรกคือเรื่องของน้ำหนักตัวครับ น้ำหนักตัว 330 กรัม ถ้าเทียบกับรองเท้าสไตล์นี้ คือ stack height เขาสูงมากจริงๆนะ ตัวเลขที่อยู่ในตาชั่ง 330 กรัมเนี่ย เรามองว่ามันเยอะครับ แต่เวลาไปวิ่งจริงอ่ะ พอ feeling foam ของตัว DNA จูเนี่ย มันมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ feeling ที่ได้มาจากการไปลองวิ่งจริง ผมว่าผมชอบนะ feeling ค่อนข้างที่จะดีนะ ถ้าไม่มองเรื่องของตัวเลขในตาชั่ง ผมว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะวิ่งสนุก กับอีกจุดหนึ่งที่ผมก็หงุดหงิดใจเหมือนกันนะ แต่ว่าโอเคก็เข้าใจได้ คือเรื่องของตัว upper นี่แหละครับ เขาให้ upper มา max ตามชื่อจริงๆครับ ถ้าทุกคนดู upper เนี่ย Engineer Mesh ที่ให้มาก็จะคล้ายๆกับหลายๆรุ่นหลายแบรนด์ที่เป็น Engineer Mesh ในลักษณะแบบนี้เนาะ แต่เวลามันเปียกครับ เวลา Engineer Mesh มันเปียก โอเค ผมเข้าใจได้ว่าช่วงหน้าเนี่ย โอเค เข้าใจได้ แต่ว่าตรงบริเวณของลิ้นเนี่ยครับ และตรงบริเวณของตรงนี้ครับ ที่มันมีชั้นบุมาให้ จะเรียกว่าเยอะไหม ตรงนี้ก็มีชั้นบุนะทุกคน เนี่ย ตรงนี้จะมีชั้นบุ ตรงนี้มีชั้นบุ มันค่อนข้างที่จะอมน้ำค่อนข้างที่จะเก็บน้ำในจังหวะที่เราวิ่ง หรือเหงื่อเราเองก็ตามเนี่ยนะครับ เวลาที่มันถูกไหลลงไปอยู่ในรองเท้าครับ จะเห็นว่ายิ่งเป็นสีนี้ด้วยนะ พอวิ่งไป10 โลวิ่งไปสักพักหนึ่งก็จะเริ่มว่ารองเท้าเราสีเริ่มเข้มขึ้นแล้วเว้ย เพราะว่าน้ำหรือเหงื่อเนี่ยครับมันเข้าไปซึมในบริเวณของชั้น upper เนี่ยกับแทบจะหมดเลยยิ่งตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ยนะโอ้โหแบบค่อนข้างที่จะเก็บกักน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลย แล้วก็เรื่องสุดท้ายครับ อันนี้ก็น่าจะฝากไปถึงทาง Brooks Thailand เนาะโดย Revrunnr นะครับ ลูกค้าหลายท่านอยากได้รองเท้าคู่นี้ครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะได้รองเท้าคู่นี้มากด้วยเช่นกันเนาะแต่ว่า เราหาซื้อยากมากครับ เข้าใจว่าตอนนี้สีใหม่กำลังจะเข้ามาใช่ปะสีใหม่กำลังจะเข้ามาในหลาย ๆ สีเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ในหลาย ๆ คนนะที่อยากจะลอง Brooks ตัว Glycerin Max เนี่ย ที่อยากจะได้รองเท้าคู่นี้เนี่ย ก็ติดตามชมได้ที่ทาง BrooksThailand นะครับ แล้วก็ทาง Revrunnr ด้วยที่เป็นตัวแทนจำหน่ายที่ถูกต้องในเมืองไทยนะครับ เราอยากได้ครับ แต่ว่าล็อตแรกที่เข้ามาผมไม่มีไซส์ผมเลยครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากทาง BrooksThailand ด้วยนะครับ ว่าเราอยากได้มากครับ ขอไซส์ 12 ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อรองเท้าแนว Max Cushioning นะอย่างแบบตัว Brooks Glycerin Max แล้วก็หลาย ๆ ตัวที่ผมนำมาเปรียบเทียบให้เพื่อน ๆ ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับรองเท้าคู่นี้หรือรองเท้าในหลาย ๆ รุ่นที่เรารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาในคลิปวิดีโอของเราได้ทางช่อง YouTube เนาะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกคอมเมนต์เนี่ยจะมีประโยชน์มาก ๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังมองหาหรือกำลังตัดสินใจซื้อรองเท้าคู่นี้อยู่เพราะรองเท้าคู่นี้ไม่ใช่ถูกเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วย วิ่งไงอ้วนทั้งช่องทางแฟนเพจ Facebook ช่องทาง YouTube ช่องทาง TikTok ทั้งหมดใช้ชื่อให้เขาโดยการวิ่งไงอ้วน อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามเราด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามชมนะครับ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ